สวัสดีค่ะ ชื่อไตเติ้ลนะคะ ตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้ก็จะมาทำวิดีโอแรกนะคะ ชื่อวิดีโอ Haul หรือเป็น Haul วิดีโอนะคะ เปิดกล่องจากอเมริกาค่ะ พอดีว่าฝากเพื่อนซื้อจากอเมริกานะคะ มาเปิดกล่องพร้อมกันเลยดีกว่า นี่นะคะกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะ มากรีดกันเลย ฝากซื้อตั้งแต่ช่วงBlack Friday ค่ะ ประมาณวันที่ 28 พฤศจิกาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ฝากมาเรื่อยๆ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังฝากของซื้อที่ Sephora ด้วยนะคะ เพราะว่าประเทศอังกฤษไม่มี Sephora ค่ะ นอกนั้นก็เป็น Drugstore Ultra นะคะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดออกมาแล้วนะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เพิ่งได้ของเองนะคะ ว้าว เพื่อนห่อมาดีมาก ต้องขอบคุณแพรมากๆนะคะ ที่เป็นธุระซื้อของแล้วก็ส่งของมาให้ ห่อ bubble มาให้อย่างดี โอเคค่ะ แล้วก็มาเริ่มจากข้างบนเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกของ sample นะคะจาก Sephora ค่ะ ที่เลือกตอนที่สั่งทุกๆออเดอร์เขาจะให้เลือกของ 3 ชิ้นนะคะ ที่เป็น sample ที่อันนี้คือ sample ทุกออเดอร์จะได้ไม่ต้องใส่โค้ดอะไรเลยนะคะ ก็จะมีก็จะเป็นพวก tester sample ต่างๆ แล้วก็เป็นพวกน้ำหอมนะคะที่สั่งมา บางอย่างก็ไม่ได้เลือกนะคะ เขาอาจจะแถมมาให้นะคะ fresh อันนี้จะเป็นพวกEye Makeup Remover Soy Face Cleanser น่าลองมากเลยค่ะ อันนี้เป็น Lorac ค่ะ Lorac Perfection Face Primer ค่ะ ส่วนอันนี้เป็น Sephora Instant Moisturizer นะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมค่ะ เป็น For Men โอเคค่ะ อันนี้จะเป็น tester ของยี่ห้อ Algenist อะไรสักอย่างหนึ่งเป็น eye cream นะคะ เยอะมากค่ะ อันนี้ก็น้ำหอมของ Elizabeth Jane Versace ต่อไปเรามาที่อะไร tester น้ำหอม YSL นะคะ ไม่รู้มันโฟกัสหรือเปล่า อันนี้เป็นของบาลองค่ะ มาเริ่มกันที่ของ อะไรดี เอาของ Sephora มันรวมซื้อหลายอย่างค่ะ ไม่รู้จะเริ่มอะไรดี เอาที่สะดวกแกะแล้วกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะนานเนาะ อันนี้คือจุดหลักที่ฝากเพื่อนซื้อเลยนะคะ คือฝากซื้อนาฬิกาค่ะ ช่วง Black Friday มันจะลดนาฬิกาลดเยอะมากๆนะคะ อันนี้เป็นนาฬิกาของ Michael Kors นะคะ เปิดดูกันดีกว่า เพื่อนน่าจะแพ็คมาอย่างดี แต่ที่สั่งจะเป็นเรือนแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ค่ะ มันลดจาก100กว่าดอล จำราคาจริงๆไม่ได้นะคะ แล้วก็เหลือประมาณ80รวมภาษีแล้วก็เหลือประมาณ85ดอลนะคะ น่าจะลดเยอะเยอะไปเหมือนกัน ลดประมาณ 40% จำราคาเต็มไม่ได้ขอโทษทีนะคะ พอดีว่าตื่นเต้นอยากเปิดกล่องยังไม่ได้หาข้อมูล ค่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็น โอ้ อันนี้เป็นแพ็ค ดูเพื่อนแพ็คมานะคะ ไม่เคยเห็น bubble อย่างนี้เลย bubble ใหญ่ๆอย่างนี้นะ เรามากรีดกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าบังหรือเปล่านะคะ โอ้ ขออนุญาตฉีกเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นจาก Sephora นะคะ จะเป็น Bite Beauty จะเป็น Limited ที่เขามี2ฝั่งค่ะ อันนี้จะเป็นสี Fig กับสีเดทนะคะ เปิดให้ดูเลยดีกว่า เล็กมากค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ ก็ดีนะคะ จะได้พกพาง่าย นี่นะคะ อันนี้เป็นสีเดทค่ะ เล็ก แท่งจะเป็นประมาณนี้นะคะ สีประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นสี Fix สี Fix จะออกชมพูนิดนึง ส่วนเมื่อกี้สีเดทจะออกนูดๆนะคะ เท่าที่มอง ค่ะ ต่อไปจะ คือนอกจากสั่ง Sephora นะคะ ยังสั่งของ ELF ด้วยค่ะ เพราะว่ามันโปรลด เหมือนจะเป็นโปรลด 50% ทั้งเว็บเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง อันดับแรกจะเป็น HD Blush นะคะ HD Blush อันนี้ที่สั่งมาจะเป็นสี Diva กับ Superstar นะคะ เดี๋ยวมาลองกันนะคะว่ามันเป็นยังไง ต่อไปก็จะเป็น Makeup Mist and Set นะคะของ ELF ก็เห็นมีคนดูใน ดูคลิปใน YouTube หลายๆคนยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาก็บอกว่าดีนะคะ แบบช่วยเซตให้เครื่องสำอางอยู่ติดทน ก็จะเอามาลองดูเหมือนกัน ต่อไปนี้อันนี้จะเป็นMineral Primer นะคะ Eye Primer ของ ELF เหมือนกันค่ะ ก็ไม่เคยลองเดี๋ยวก็จะลอง คือน่าจะอันละประมาณ 1 ดอลหรือว่า 2 ดอลจะไม่ได้ค่ะ แต่ว่าลด 50% อีกมันถูกมากค่ะ ก็เลยต้องซื้อ ต่อไปนะคะ ชิ้นใหญ่จาก ELF ที่ตั้งใจสั่ง ELF เพราะชิ้นนี้เลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันเป็น blush collection ของ ELF นะคะ จะเป็นรุ่นStudio ค่ะของ ELF มี 14 ชิ้น ซึ่งรุ่น Studio นี้นะคะ มีแต่คนเขาบอกว่าเป็นรุ่นที่มีคุณภาพดีกว่าอีกรุ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ในนี้ก็จะประกอบด้วย 11 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวลองแกะดูเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง ตื่นเต้น หน้าตาก็จะเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะคะ เขาก็ให้กระเป๋ามา กระเป๋าก็โอเคดูดีใช้ได้ค่ะ ข้างในนะคะ หน้าตาจะเป็น ก็จะมีแปรงทั้งหมด11 แปรงนะคะ มีแปรง เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่ามันมีแปรงอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะคะว่าอยากดูรีวิวตัวไหนเป็นพิเศษ ก็จะมี complexion brush ที่เขาฮิตฮิตกันนะคะ อยากลองมามีแฟน มีตา แปรงทารองพื้น แปรงปัด นี่ที่เป็นแฟลตที่powder brush ที่มันเป็นลักษณะเหมือนแฟลตนะคะ ที่บางคนเขาเอามาลงรองพื้น แล้วเขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเราต้องมาลองกันดูว่ามันเป็นยังไง ก็มีแปรง blush brush ปัดแก้มเล็กมากค่ะ ขนนิ่มมากค่ะ เดี๋ยวต้องลองล้างดูนะคะว่า มันจะร่วงหรือเปล่า โอเคคร่าวๆเนาะ ต่อไปจะเป็นอะไรนะ ELF ต่อแล้วกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Kabuki Face Brush เห็นไหมเอ่ย เป็นตัว Kabuki ที่ มีคนบอกว่าดีดูคลิปจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นมานะคะ ว่าเขาบอกว่าดีกัน ก็อยากลองแล้วก็ราคาไม่แพงน่าจะประมาณ 6 ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ลด 50% เหลือ 3 ดอล 3 ดอลคูณ 30 ก็จะประมาณ 90 บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ ลักษณะ เห็นไหมเอ่ย ขนนุ่มมากค่ะ เดี๋ยวมาลองกันดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ รกมากตอนนี้ ต่อไปนะคะ ELF น่าจะหมดแล้วเนาะเอ้ยยังไม่หมดเหลืออีก ELF นะคะ คือสั่งบัตรแยกมาอีก 2 ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นของรุ่นสตูดิโอเหมือนกันค่ะ แต่มันไม่อยู่ในเซตนะคะ จะเป็น small stipple brush นะคะ เป็นอย่างนี้ จะเป็นเหมือน brush stippling นะคะ ที่มันมี2สีอะค่ะ สีดำกับสีขาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะเหมาะกับพวกเนื้อครีม หรือเป็นของเหลวนะคะ คือตั้งใจว่าจะเอามาใช้ลงกับพวก blush ครีม หรือว่า blush ประเภทน้ำอะค่ะ มันเล็กพอดีกับรูปหน้า ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็น Defining Eye Blush อันนี้จะเป็นรุ่น Professional นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุด $1 เท่านั้น แล้วมันก็ลดอีก 50 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซึ่งซื้อตัวนี้เพราะว่าจะให้มันราคาครบกับที่ส่งฟรี <laughs> เดี๋ยว แต่มันก็ดูโอเคนะคะ แบบไว้เอาจะเอามาไว้แบบ ทำตาเป็นรูปตัว V shape เงี้ยค่ะ หมดแล้วนะคะของ ELF ต่อไปจะเป็น ของ มีโฟมมาด้วยขอบคุณมากเพื่อนห่อมาอย่างดีเลย อันนี้ตื่นเต้นมาก อันนี้ก็เป็นตัวที่รอคอยมากนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันคืออะไรกัน เป็นตัวที่อยากได้มานานมากๆมากๆมากๆแต่ว่าที่ไทยนี้ไม่มีขายค่ะ แล้วก็ส่วนมากจะของที่ไทยไม่มีขายนะคะ หรือไม่ก็ แล้วก็ต้องรอซื้อหิ้วค่ะ ฝากร้านหิ้วซึ่งมันแพงแล้วเราก็ไม่ค่อยมีร้านรับหิ้วเท่าไหร่ตัวนี้ แล้วมันร้านรับหิ้วประมาณรับประมาณ 2,000 อย่างเงี้ยค่ะ มันแพงไป ก็เลยไม่กล้าซื้อ มันคือตึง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  Lorac Pro Palette นะคะ เป็นรุ่นแรกค่ะ เป็นรุ่น Pro ธรรมดา คือตอนช่วง Black Friday นะคะเดี๋ยวจะมาแกะดู ช่วง Black Friday เขาลด จากราคาเต็มน่าจะ 42 ดอลลาร์ ถ้าจะไม่ผิดเหลือ 31 ลดไป 20% นะคะ ในกล่องก็จะประกอบด้วย palette อย่างนี้นะคะ ลักษณะกล่องมันจะเป็นเหมือนตลับนาอยู่เหมือนกัน มันจะหนึบๆ มันคล้ายๆยางนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีแถมตัว eye กลับมาต่อกันนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ความจำเต็มแล้วก็แบตหมดนะคะ ก็เลยไปถ่ายข้อมูลลงคอมมาค่ะ ก็เมื่อกี้เราพูดถึง Lorac Pro Palette นะคะ ไม่ทราบว่าอ่านถูกว่า Lorac Pro Palette หรือว่า Lorac นะคะ ก็อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ favorite item of the year ของบล็อกเกอร์หลาย ๆ ท่านนะคะ ค่ะ อันนี้คือสีที่จะมีทั้งหมด 10 ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมี16 สีนะคะ ข้างบนเป็นเนื้อ matte ทั้งหมด แล้วก็ข้างหน้าเป็นเนื้อ shimmer ค่ะ อยากได้มาก ซึ่ง palette นี้ไปเมื่อกี้แอบไปดูราคามานะคะ ราคาเต็ม 42 ดอลลาร์นะคะ เป็นตอนนั้นได้ซื้อเป็นดีลของ Cyber Monday ค่ะ เป็นเทศกาลของอเมริกานะคะ ที่เขาจะจัดลดกระหน่ำ Summer Sale ลดกระหน่ำยิ่งใหญ่ที่เว็บไซต์ของแต่ละแบรนด์นะคะ ก็ลดอันนี้ลด 25%ค่ะ ไปเช็คมาแล้ว จาก 42 ดอลลาร์ค่ะ เหลือ 31.5 ดอลลาร์ คุ้มไหมคะ 31 ดอลลาร์ก็ประมาณ 900 บาท ร้านฮิวขาย 2,000 คุ้มไหมคะ ฟิน ที่จริงมันลดทั้งโปร 1 และโปร 2 นะคะ แต่ว่าประหยัดตังค์นิดนึง ซื้อโปรเดียวก่อนละกัน มาลองดูว่ามันดีไหมค่ะ แล้วก็มันก็จะแถมเป็นตัว Eye Primer นะคะ ตัวนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองดู และมากกว่านั้นก็คือช่วงนี้นะคะ ที่เขาลด Black Friday เขาก็แถมตัวนี้ด้วยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ Black Friday Cyber Monday นะคะ เขาก็นอกจากแถม primer ที่ปกติเขาก็แถมอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นช่วงเทศกาลใช่ไหมคะ เขาจะแถมอันนี้ด้วยค่ะ ทุกออเดอร์ที่สั่งนะคะ แถมที่ดัดขนตาค่ะ สีแดง เห็นไหมคะ เดี๋ยวเอาบังไว้ สวยมาก มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งสุดๆ ที่ดัดขนตาสีแดงค่ะ เดี๋ยวจะมาลองดัดดูว่ามันจะดัดได้ไหม ปกติไม่เคยใช้ ปกติจะใช้เป็นที่ที่สามารถเสียบนิ้วเข้าไปได้นะคะ ไม่เคยใช้แบบนี้ก็ไม่รู้จะถนัดไหม เดี๋ยวลองดูเนาะ จบไปกับ Lorac นะคะ Lorac หรือ Lorac สักอย่าง ต่อไปนะคะจะเป็นของ Sephora นะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่อยากได้นะคะ เป็น Origin นะคะ Drink Up Intensive Overnight Mask นะคะ เป็นเห็นว่าทุกคนบอกว่าเป็น Overnight Mask ที่ดีมากก็อยากลองนะคะ อันนี้ 25 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้นะคะเป็น Becca ค่ะ Shimmering Skin Perfector นะคะ อันนี้ดูรีวิวจากช่องพี่สาลี่ไม่รู้ดีค่ะ ว่าเป็น favorite of the year the best of the year นะคะ ของพี่เขา ก็เลยอยากได้ อันนี้จะเป็นรุ่น Travel Size นะคะ 19 เหรียญ จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นขวดที่มันเป็นตัวเต็ม อันนั้นน่าจะแพงกว่าจำไม่ได้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าถ้าเป็นพวก shimmer พวก highlighter อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้ปริมาณน้อยอยู่แล้ว ขนาดนี้ก็ไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่นะคะ ขนาด 20 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เป็นสีโอปอค่ะ ต่อไปจะเป็นอันนี้นะคะ เป็น bubble ใหญ่อีกแล้ว เราจะมาแกะกัน ไม่เคยเห็น bubble นี้มาก่อนจริงๆ สั่ง Sephora มานะคะ ที่ตั้งใจสั่ง Sephora มาเลย เพราะว่าที่นี้ที่อังกฤษไม่มีหนึ่ง แล้วก็อยากได้ตัวนี้มานานแล้วแต่นั้น Hourglass นะคะ ตัวนี้ Hourglass Ambient Lighting Palette นะคะ จะเป็น แป้งที่เขาบอกว่า ดีมากเป็นเทคโนโลยี อันนี้ราคาตลับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ราคา 58 ดอลลาร์ค่ะ จะมีทั้งหมด ตลับดูดีมากค่ะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ จะเป็น Dim Light Incandescent Light แล้วก็ Radiant Light นะคะ มี 3 สีอยากลองมาก ตัวนี้อยากลองที่สุด <laughs> ทุกคนบอกว่าดี เราก็ต้องลองนะคะ ว่ามันดีจริงหรือเปล่า แล้วก็นอกจากนั้น ก็สั่งมาอีก ก็จะเป็นของ Hourglass เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็น Ambient Lighting Blush นะคะ สี Radiant Magenta ค่ะ คือจริงๆแล้วอยากได้ตัว palette 3 หลุมที่เป็น Blush Palette นะคะ ของ Hourglass แต่ว่า สั่งช้าไปค่ะ มันหมดสต็อกแล้วก็เป็น Limited คือเลิกผลิตแล้วนะคะ ตอนนี้คือหาไม่ได้แล้วนอกจากหาร้านฮิ้วที่ไทยอะค่ะ ก็เลยซื้อมาตัวเดียวก็ได้ คือตัวนี้ชื่อสี Radiant Magenta นะคะ ราคา 35 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเป็นตัว palette 3 หลุมจะราคา 58 ดอลเท่ากับตัวแป้งนะคะ แต่ว่ามันหมดแล้วก็เลยไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้สีนี้จะไม่มีใน palette 3 หลุมค่ะ ว้าว สีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า สีสวยมาก เดี๋ยวต้องมาลองว่าเนื้อมันจะเนียนเกลี่ยง่ายจริงหรือเปล่า ต่อไปนะคะ จะเป็น ตัวนี้ค่ะ จะเป็นอันนี้เขาคือ Sephora Correction Face Mask นะคะ อันนี้เลือกมาเป็นสูตร Rose Mask นะคะ ช่วย Moisturizing กับ Brightening ค่ะ 6 เหรียญ ก็ตอนนั้นคือซื้อมาจะให้ครบ 50 ปอนด์ขึ้นไปเพื่อจะได้ส่งฟรีของ Sephora ค่ะ ก็เลยใส่มาในตะกร้าเดี๋ยวเอามาลองดูว่ามันดีไหม ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือ Sephora Correction Super Nourishing Lip Balm นะคะ ราคา 5 เหรียญค่ะ อันนี้ดูจากช่อง PTK มานะคะว่ามันดีเป็นลิปบาล์มที่ดีมาก เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันดีไหม ต่อไปนะคะจะเป็นตัวของแถมของ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ของแถมของ Sephora ตัวนี้ต้องใช้โค้ดอะค่ะ คือมันจะมีโค้ดของทุก weekly code อะไรอย่างเงี้ยค่ะของ Sephora ที่เราใส่โค้ดแล้วมันจะได้เลือกได้ว่าเราอยากได้ของแถมที่มันเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะมินิอะค่ะ อันนี้เลือกมาเป็นตัว Clinique Smart Custom Repair Serum นะคะ คือเห็นคนรีวิวว่ามันดีมากแล้วมันก็ราคาค่อนข้างสูง ถ้าเราไปซื้อขวดเต็มแล้วถ้าเราแพ้ขึ้นมาอย่างนี้มันก็เสียดายตังค์อะค่ะ แล้วก็ อยากได้ tester ก็ได้ลอง tester ค่ะ ขวดเล็กๆนะคะ ได้ขนาด 10 มิลนะคะ 10 มิลลิลิตร ก็โอเคอยู่ อยากลองมากค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ใส่โค้ดเหมือนกันนะคะ ถ้าจะไม่ผิด จะเป็นFresh Black Tea 8 Delay Eye Concentrate นะคะ อันนี้ของยี่ห้อ Fresh เล็กค่ะ แต่ว่าอย่างว่าคือ Eye Cream ก็เป็นบริเวณที่เล็กอยู่แล้วนะคะ แล้ว อันนี้ก็ขนาดเขาเรียกว่าขนาดเท่าไหร่นะ ขนาด3 มิลนะคะ คือปกติเราซื้อที่เราซื้อขนาดเต็มจะเป็น 15 มิลนะคะ ส่วนใหญ่ eye cream แต่นี้ 3 มิลก็น่าจะใช้ได้นานอยู่ ขวดกระปุกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เล็กๆอย่างนี้ นี่นะคะ Black Tea ค่ะ โอเค หมดไปแล้วนะคะกับ Sephora ของเรา อันนี้เป็นอันสุดท้ายนะคะ เป็นของ drugstore เป็นซื้อจาก Ulta ช่วงนั้นมันมีโปรลด ชิ้นที่ 1 ราคาเต็มนะคะ ชิ้นที่ 2 ลด 50% ของ Ultra นะคะ อันนี้จะเป็น Eye Studio Color Blush Silk Eyeshadow นะคะของ Maybelline นะคะ รุ่นนี้ที่ไทยไม่มีขายนะคะ แต่ว่าเห็นคนรีวิวว่ามันดีเนื้อดีแล้วก็ เกลี่ยง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็ไม่แพงราคาคือ 9.99 ดอลลาร์ค่ะ แล้วทีนี้ชิ้นที่แรกราคาเต็ม ชิ้นที่ 2 ลด 50% นะคะ ก็จะเหลือประมาณ ชิ้นที่ 2 ก็จะเหลือประมาณ 5 ดอลนะคะ ก็รวมๆแล้วประมาณ 15 ดอลลาร์ ซึ่งสีแรกนะคะ ข้างบนสีนี้ จะเป็นสี Coral Oasis นะคะ จะออกเป็นแนวสี Coral สีส้ม สีทองเงี้ย ทาได้ทุกวันแต่งได้ง่ายๆค่ะ เป็นสีที่ชอบมาก ทาได้ทุกวัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นสี Green with Envy ค่ะ จะออกเขียวทองเหมือนกันนะคะ สีนี้ก็คือปกติไม่เคยมีอายแชโดว์สีเขียวอะค่ะ อยากลองว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ออกทองด้วยนะคะ ก็น่าจะสวย ค่ะ หมดไปแล้วนะคะ หมดกล่องแล้วดูในกล่องจะเป็นประมาณนี้ หมดกล่องแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าตัวไหนเป็นยังไง อยากได้รีวิวตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็เดี๋ยวพวกราคาจริงๆที่ซื้อนะคะ จะใส่ไว้ใน information box นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ